Omakase พรีเมียม 1 มื้อต่อ 1 คน เชฟรอบอกต่อด้วยค่ะ อันนี้คือทีเด็ดสเปิร์มของปลา อร่อยมากเชฟ อูมามิ ฉันเห็นบิลแล้วอ่ะ มันวูบอ่ะทุกคน เช็คบิลค่าเสียหายวันนี้ทั้งหมด PANTIPA A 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 อะไรนะ
เวอร์นะ
เฮ้ย
เวอร์เลย
อะไร
ไปไหนคะวันนี้วันเสาร์เท่าที่ดูตารางคืองานโบนะวันเนี้ย
มึงแล้วกูเสียงดังจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ปอหลอกมันว่ามีงานจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้
เออเซอร์ไพรส์ผัวอีกอะเซอร์ไพรส์ผัวตลอด
บอกว่ามีงานนะวันเนี้ย
โอเคได้ถามอยู่เห็นบอกว่าไปไหน
เออ ไม่รู้ หลอกมันฉันสวยมากอ่ะฉันสวยมากอ่ะ
ได้ ได้เลยเราชมตัวเองก็ได้
เฮ้ยจริงๆดูดิ มันพอง ฉันผ่องมากฉันสวยมากแล้ววันเสาร์ที่ปุ้ยรอคอยก็มาถึงแล้วทุกคนและตอนนี้ปุ้ยก็อยู่ที่นี่จ้า ร้านฮิบิกิร้านโอมากาเสะ
อันนี้คือของขวัญให้พี่กวิน
ไม่เดี๋ยวจะหาของขวัญให้กวินเซอร์ไพรส์แต่ว่าอยากกินโอมากาเสะ
แทรก
อันนี้เป็นของขวัญให้ตัวเอง
อ่า
หลังจากที่ทำงานสลับเลี้ยงลูกทุกวันตอนท้องมันไม่สามารถกินของดิบได้ตอนนี้ฉันกลับมา run วงการแล้ววงการโอมากาเสะจะต้องคิดถึงฉันและฉันก็คิดถึงวงการแล้วปกติอะคอร์สในการกินโอมากาเสะของฉันเมื่อก่อนอะฉันก็จะประหยัดมื้อหนึ่ง 3,000 4,000 5,000 ไม่เกินแต่วันนี้ค่ะโอมากาเสะพรีเมียมหัวละหมื่นกว่าบาท1มื้อต่อ1คนซึ่งเราก็มากินคนเดียวเพราะเราเป็นคนดีเราก็นึกถึงคนในครอบครัวถ้าเอากวินมาด้วยมันจะเปลืองไปจ้ะ
ความสุขเขาแหละ
ตื่นเต้นน่ะเข้ามาถึงมันก็จะเป็นแบบสแกนวัดอุณหภูมิคือแบบ
ความปลอดภัยเครียดเครียดก็ต้องใช้เงินอ่ะเนาะ
ต้องใช้เราใช้ไปกับการกินก็คือแล้วมันก็ต้องขี้ออกอ่ะมันคือใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอ่ะเข้าใจปะดูดิ
เวอร์นะเอาดีๆเวอร์นะ
ทุกคนร้านสวยมากสวยพอๆกับฉันเลย
อยู่แล้ว
อันนี้ปิดร้านเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเรามีลูกอ่อนเราก็เลยปิดร้านเลย <laughs> คือปุ้ยตื่นเต้นมากทุกคนเพราะปุ้ยไม่ได้ออกมาทานข้าวนอกบ้านแบบนานแล้วแล้วก็ห่างหายจากวงการโอมากาเสะไปสักพักเลยอธิบายก่อนว่าโอมากาเสะก็คือเป็นการสวัสดีค่ะให้คนไทยปะคะ คนไทยเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำโดยเชฟคนไทย คือโอมากาเสะมันก็คืออาหารญี่ปุ่นที่เสิร์ฟเป็นคำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการเลือกของเชฟว่าเชฟจะคิดเมนูแล้วก็เสิร์ฟให้เราแบบป้อนให้เราเชฟรอบอกต่อด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยโอ้ อร่อยมากในเพิ่งคำแรกน้ำตาไหลโอ้โหอร่อยมากอร่อยมากเชฟอูมามิ แปลว่าอร่อยหรือเปล่าเชฟบอกกูคนไทย กิมูจิ ใช่หรอ
ใช่
แปลว่าอะไร อะไรวะ ไรที่ติ กินแล้วรู้สึกผิดอะทุกคนเพราะว่าแบบคิดถึงกวินกับลูกที่บ้านที่จะต้องกินกับข้าวเมื่อวานแล้วฉันก็มานั่งกินโอมากาเสะคนเดียว อันนี้เป็นคอร์สพิเศษใช่ไหมคะ
พิเศษครับ10,000
ต้องมีการจองเข้ามาล่วงหน้า 2-3 วันถึงจะได้คอร์สพิเศษ ปุ้ยจองเป็นคอร์สพิเศษก็คือจะต้องมีการวางแผนแล้วก็จองล่วงหน้า 2-3 วันนะคะ ถึงจะได้คอร์สเดียวกับปุ้ย ซึ่งที่ร้านก็มีคอร์สอื่นที่ถูกลงมา ถ้าเป็นคอร์สปกติจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
มีคอร์ส4,800
มีแค่คอร์ส 4,800 ทุกคนคือตอนเนี้ยคือมันอร่อยมากอะแล้วแบบอร่อยจนแบบปุ้ยรู้สึกผิดจริงๆนะเนี่ยที่แบบทิ้งลูกทิ้งผัวออกมาสวาปามของดีคนเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราช็อปของออนไลน์กลับไปเซอร์ไพรส์กวินดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นถือว่าเป็นการไถ่โทษแล้วกันเนาะแล้ววันนี้ก็วันเสาร์ด้วยเป็นวันพิเศษอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการไถ่โทษให้นางที่ทิ้งนางไว้กับลูกสองคน <laughs> เลวอ่ะกูซื้อแบบส่งไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านได้เลยเนาะเรากิน Omakase เราก็สั่งไก่ย่างนิตยาให้มัน <laughs> แค่นี้ก็เป็นการไถ่โทษได้แล้วปะในเมื่อเราอ่ะไม่ใช่คนรวยแต่เราเป็นคนที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย <laughs> ก็วันนี้ปุ้ยก็จะมาแชร์เทคนิคเนาะในการใช้เงินให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดในเมื่อเราใช้จ่ายเงินออกไปจากกระเป๋าแล้วเราก็ต้องใช้เงินให้คุ้มค่าและต้องได้อะไรกลับมาเสมอเอาจริงๆนะถึงจะต้องเปย์อีกกี่เสาเนี่ยปุ้ยก็ไม่กลัวเพราะว่าปุ้ยมีนี่เลยจ้าบัตรเครดิตของ ttb ซึ่งตอนนี้เขามีแคมเปญเสาร์ช็อปไม่ง้อโค้ดเพียงใช้คะแนนเท่ายอดซื้อนะคะเราก็สามารถแลกรับเครดิตเงินคืนได้สูงสุด 20-30% เลยตัวอย่างของปุ้ยนะคะปุ้ยใช้บัตรเครดิต ttb SoFast ตัวนี้เนี่ยก็จะได้รับเครดิตเงินคืน 20% นอกจากนี้นะคะมันยังสามารถใช้ได้ทุกร้านออนไลน์เลยไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งจองโรงแรมหรือว่าการจองตั๋วเครื่องบินรวมไปถึงการสั่ง food delivery ด้วยตัวปุ้ยเองนะคะก็จะใช้บัตรเครดิตของ ttb SoFast เนี่ยเป็นประจำเพราะว่ามันสามารถสะสมคะแนนได้ไวสมชื่อเขาเลยก็คือต่อหน่วยของมันนะคือเยอะมากนะทุกคนจ่ายไป10 บาทได้1คะแนน20 บาทได้2คะแนนนะนึกออกมามันเร็วมากอะสะสมได้เร็วมากใช้คะแนนเท่ายอดซื้อนะคะสามารถแลกเงินคืนได้ 20% โดยที่ไม่ต้องง้อโค้ดส่วนลด แล้วไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ สูงสุดเนี่ย 5,000 คะแนนต่อเสาไปเลยค่ะ ซึ่งมันคุ้มมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันได้เครดิตเงินคืนด้วย แล้วก็ได้แต้มสะสมด้วย คือมันทำให้เรารู้สึกว่าการใช้จ่ายของเราทุกครั้งมันคุ้มค่า ช่วยเราประหยัด มันเป็นการใช้เงินแบบฉลาด อ่ะ อย่างวันนี้นะคะ วันเสาร์ใช่ไหมเมื่อกี้ช็อปของออนไลน์ให้กวินไป 5,000 บาท หลังจากนั้นเนี่ยปุ้ยก็ลงทะเบียนแล้วก็ใช้คะแนนแลกเงินคืน แค่พิมพ์ PSA 5,000 แล้วก็กดเว้นวรรคก็ตามด้วยเลขบัตรเครดิต 12 หลักสุดท้าย ส่งไปที่ 4806026 เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนง่ายๆ ในรอบบิลถัดไปปุ้ยก็จะได้เครดิตเงินคืน 1,000 บาท เท่ากับช็อปไป 5,000 ได้คืน 1,000 ค่ะ ไข่อร่อยมาก อร่อยมากทุกคนนั่น อันนี้กินยังไงนะคะ ต้องเอาอันนี้มาจิ้ม
ใช่ครับแนะนำให้เอาตัวขนมปังจิ้มกับตัววาซาบิครีมนะครับทานคู่กัน
อ๋อ อันนี้คือวาซาบิครีมนะคะทุกคน เหมือนขนมเหมือนกันนะเชฟคำเนี้ยเหมือนเค้กอะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็น ปลาซาบะดอง โอ้ยอันนี้คือทีเด็ดทุกคนเฮ้ยอ่ะให้ทุกคนทายว่ามันคืออะไร ทุกคนมันคือสเปิร์มของปลาปุ้ยอ่ะยังไม่เคยกินสเปิร์มของปลาเลย เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ การทานสเปิร์มปลาครั้งแรกหูดูควันดิ เชฟจะไม่เตือนเราเลยว่ามันร้อน มันร้อนอะ คำนี้ดีมาก อร่อย อร่อยมาก โอ๊ยน้ำตาจะไหล ซูชิคำแรกมาแล้วนะคะ อร่อย กินแล้วอยากไปญี่ปุ่นเลย อร่อยค่ะ คุ้มอ่ะ ว้าว ปลาดิบซูชิจะบอกว่าวงการโอมากาเสะเข้าแล้วออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเราเคยได้กินของดีไปแล้ว เราจะวนกลับไปกินอาหารญี่ปุ่นแบบฟีดไม่ได้อีกแล้ว อร่อยมากทุกคน ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนอกจากอร่อย ชูโทโร่ นี่คือหัวกุ้งตัวเมื่อกี้ที่ปุ้ยกินเข้าไป อร่อย อร่อยที่สุด โอ้
อิซากิคามาเมชินะครับ จะเป็นข้าวอบปลาอิซากิครับ
โหปกตินะคะ เวลาเราทานซุปในคอร์สเนี่ย เราก็จะได้เป็นซุปจริงๆ แต่นี้เหมือนเชฟแกล้งแล้วก็เหมือนให้ถ้วยก๋วยเตี๋ยวปุ้ยมา <laughs> มันใหญ่มากอะทุกคน แล้วคือเหมือนก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งอะเชฟ <laughs> มันไม่ใช่ซุป มันคือก๋วยเตี๋ยวขาดเส้น เป็นซุปหัวกุ้งมังกร
หัวกุ้งมังกร
แต่ใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวนะคะ เออร้อน <laughs> อร่อย อร่อย มันก็เป็นกำลังใจนะทุกคน เพราะว่าเราอะอยู่บ้านทำงาน แล้วก็เลี้ยงลูกใช่ไหม การได้ออกมากินอะไรดีๆ ก็เหมือนเป็นการให้รางวัลชีวิตเหมือนกัน นี่เป็นทีเด็ดของร้านเลยละมั้งเนี่ยของหวานอะเคยไปกินโอมากาเสะที่ไหนแล้วให้ของหวานมาเหมือนเป็นวันเกิดไหมคะ <laughs> ที่นี่ค่ะ มันใหญ่มาก ทั้งไดฟูกุไอติมแล้วก็ไข่หวานนะคะ ที่สุดแล้ว เป็นไงคะกับโอมากาเสะกับปุ้ยมื้อนี้คือจะบอกทุกคนว่ามันอร่อยมากๆแล้วมันก็รู้สึกผิดนะกินข้าวมื้อนึงเป็นหมื่นเนี่ยแต่ก็คือมันคุ้มอ่ะเหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองอ่ะนึกออกปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าเสียหายสำหรับมื้อที่ปุ้ยทานไปทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะฮัลโหลพี่คะเก็บตังค์ <laughs> เก็บตังค์ด้วยค่ะ ขออนุญาตเช็คบิลนะคะ ฉันเห็นบิลแล้วอ่ะกินอิ่มแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นลมเหมือนกัน <laughs> มันวูบอ่ะทุกคนเช็คบิลค่าเสียหายวันนี้ทั้งหมด 12,000 บาทค่ะ 12,000 บาทค่ะ
12,000 บาทค่ะ
ลม แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวันนี้ปุ้ยใช้บัตรเครดิต ttb So Fast เนี่ยรูดจ่ายหน้าร้านไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ้ยก็จะได้คะแนนสะสมกลับมา 1,200 คะแนนค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะว่าปุ้ยสามารถเก็บคะแนนไว้ใช้ในโปรเสาร์ช็อปไม่ง้อโค้ดในเสาร์ถัดไปได้แบบยาวๆเลยซึ่งโปรนี้นะคะมีไปจนถึงวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 2565 นี้เลยค่ะ ได้ค่ะ โอ้ยกูจะเป็นลม โปรโมชั่นสมัครบัตรใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ผ่านทางแอป ttb Touch รับ 15,000 คะแนน ใช้แลกเครดิตเงินคืนโปรเสาร์ช็อปไม่ง้อโค้ดสูงสุดถึง 3,000 บาท
เป็นอะไรคะ
รู้สึกผิด
รู้สึกผิดต่อพี่กวินเหรอ
รู้สึกผิดที่มันแพง
อ่ะหรือว่ารู้สึกผิดต่อผัว
เสียดายเงินไง
ไม่แพงคือคุ้มแล้วแม่เอาจริงๆมาคือเราใช้จ่ายผ่านบัตร ttb So Fast คือมันคุ้มแล้วอะคือต่อแรกเราได้คะแนนไง10 บาท1คะแนนแล้วเมื่อกี้ได้คืนมา1,200แล้วก็เก็บไว้ใช้เสาร์หน้าใช่ไหมแค่นี้ก็คือปังแล้วแล้วยังไงต่อก็คือ ถ้าสมมติว่าเราช็อตหรือว่าเดือนเนี้ยเราไม่มีเงินจ่ายใดๆใช่ไหมเขาก็สามารถให้เราผ่อนได้อีก0% 3 เดือนนะ
ก็คือไม่ต้องไปเสียดายไอ้ที่ฉันใช้จ่ายไปเมื่อกี้ก็คือคุ้มแล้วถูกไหม
จริง ใช่ได้ทั้ง cashback ได้ทั้งคะแนนใช่คือคุ้มแล้วใช้เลยเราต้องแบบมีรางวัลให้ของตัวเอง
ฉันคิดถูกแล้ว ไม่หรอกฉันก็เลือกวันที่มากินถูกด้วยแหละเพราะวันนี้วันเสาร์
เสาร์ช็อปไม่ง้อโค้ดอีก
ใช่
ปังปังมากและคือถ้าใครสนใจนะอยากสมัครบัตรนะเขาไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วย
จริงเหรอปกติอะบัตรเครดิตมันจะมีค่าธรรมเนียมรายปี
เออ อันนี้ไม่มีอันนี้คือให้เลยจ้ะเลิศเลิศ
แล้วทำไมฉันต้องทำเป็นไม่รู้ด้วยฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วสิ เพราะว่าบัตรอ่ะกูก็มีบัตร ttb So Fast อ่ะแต่กูยังจะถามมึงว่าจริงเหรอ
ไม่เป็นไรได้แล้ว
งงปะ
ได้แล้ว
จริงเหรออะไรวะงง
ได้แล้ว